สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกับช่องวาสนาพาลุยคือเก่าเนาะจ้ะ มื้อนี้ขึ้นเขารอบบ่ายๆ จ้ะพี่น้อง มื้อนี้ติดธุระยามช่วงเช้าเนาะจ้ะ ก็เลยได้มาช่วงบ่าย มาลุ้นเบิ่งจ้ะว่าเฮาสิโชคสิหมานอีหยังแน่เนาะจ้ะมื้อนี้เนาะ ขึ้นมากะพิกัดเก่านี่แหละจ้ะพี่น้อง เขาเมืองเหย อุทยานแห่งชาติไทรทอง จังหวัดชัยภูมินี่แหละจ้ะ มาลุ้นเบิ่งจ้ะพี่น้องว่าเห็ดภาคบ่ายสิมีอันใดแน่ คือเพิ่นเอาไปเบิดแต่มื้อเช้าแล้วเนาะ เก็บเห็ดซอยยายวาดกับพ่อบ่าวเขตเด้อจ้ะพี่น้อง
ครับ ลูกสิหมานนี่แหละพี่น้องเนี่ย เนี่ย
มื้อนี้เอาเพิ่น
กอดำไหม
มาช่วงบ่าย เนี่ย เพิ่นมาเป็นหมู่พี่น้อง
เบิ่งดู เบิ่งดู พุ่นน่ะ
ว้าว
แตกอยู่
อู้
พุ่นน่ะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
พอดีเลย
ทานสร้างเพิ่นเขา
เนี่ยมั้ง
โอ้ เอาเลย เอาเลย เอาเลย
เอามันบ่
ตรวจจัดฟาด
กอดำ
กอหยังก็เอาเบิด เอาแต่พอ นี่แหละเห็ดถ่านแซ่บนี่ หมานแล่นบ่
หมาน
ปาดพี่น้อง สามดอกนี่
โอ้ ผู้ใดใครเห็ดละโงกพี่น้องกว่า
มาสั่งว่าแท้
แม่นเนี่ย
โอ้ หัวไป
โอ้ แม่นอีหลีตัวเนี่ย เนี่ย
เอา สีเหลืองอย่างดีเลยบาดพี่น้อง
โอ้ย ยังเจาะเพิ่นพุ่นน่ะ
ขึ้นสีเลยพ่อ
นั่น
อุ้ย มาสั่งว่าแท้ เอา จังใดจังสีเนาะบาดนี้เนาะ
เห็ดละโงกเหลืองออกเสย
เออเนาะ มันก็หวดไปโดนเด้ล่ะ อิหยังซั่น หน้าขาวหรือหน้าหยัง หน้าเฒ่า <laughs> ไปลุ้นนำเฮาสองคนยาวๆ ไปเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง สิได้พอแกงบ่ ปล่อยแล้วจ้ะพี่น้อง
อันนี้กอของแท้เด้พี่น้องบัดนี้ <laughs> มันกอดำ
นายพราน หมู่นี้นายพรานมานำ มัน
ขาคน โอ้ย อย่าเอียงกัดเพิ่นพี่น้องเลย <laughs> ได้อยู่ ได้ มีแนวกัดซื่อ
ๆ เห็ดหาดพี่น้อง
อ๋อเนาะ ดอกงามเนี่ย
เห็ดหาดแดงนี่แซ่บเด้
โอ้ อันนี้อิหยังเจาะเพิ่นบ่เนี่ย โอ้ เป็นเงาเลย
อื้อหือ ตะกี้ตะกอนออกหลายเนาะ
แม่น
ได้เลือกเอา
จักอิหยังกัดกินเพิ่นนะบ่ <laughs> ไปตั้งหลายดอก
ได้หมู่ละซ้ำนี่ โอ้ย สังกายังเนาะเจ้าเนาะ
เอาเนาะ
ว้าย นี่หน่อยตัวนี้ เห็ดตะไคร้จ้ะพี่น้อง
ไข่เขียว
ตะไคร้โพน เห็ดบกเพิ่นก็เอิ้นนะจ้ะ แต่อยู่นี่เอิ้นเห็ดนกเขา ว่าตุ่มเลย โอ้ สองดอก เห็ดหน้าขาว ก้อยจ้ะ ฝนตกเมื่อคืนน้ำห้องนาเพิ่น อ๋อ พี่น้องดอกเลย โอ้ พอบ่เขตจะอยู่ไส หนึ่งหนึ่ง <laughs> หม้อหนึ่งเอาโลดพี่น้อง เป็นเห็ดน้ำหมากจ้ะ ดอกหนึ่ง เห็ดน้ำหมาก เห็ดหน้าขาว อันนี้อีกดอกหนึ่ง อ๋อ ตุ่มๆ เลยจ้ะ เห็ดกอ โอ้ย นะพี่น้อง เครื่องกะต่ามาแล้ว <laughs> เนาะ เห็ดละโงกกะจักว่าจังได๋
<laughs> เดี๋ยวบ่มีหมู่เนาะ
คิดเพาะ
เทื่อละดอก
เทื่อละดอกจังได๋ โถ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  เห็ดถ่าน ดอกบักใหญ่ ก็บ่รู้แล้ว บ่
โอ้ เปื่อยอยู่ เปื่อย เปื่อย
อ๋อ เห็ดกอดอกหนึ่งพี่น้อง
โอ้ พี่ดอกพี่สวยกว่า มา
ปา <laughs> ปาด ยังบ่มีอีหยังบังแท้ โถโถ ยืนเฮ็ดโกโจอยู่พี่น้อง
อีแหละ อีแหละ บาดนี้พี่น้อง
เฮ้ย
โอ้ จักสิได้บ่ได้
โอ้ คือดอกใหญ่แท้
เฒ่าหรือบ่เฒ่า เบิ่งกันนะ
อยู่ฮ่มนำกันพี่น้อง คือดอกนั้นบ่เฒ่าได้
โอ้ ได้เนาะ ได้ โอ้ ได้ งาม งาม งาม
งาม งาม สวยงาม
มด ดอกนี่นะ จะมด
มดขึ้นเลย
ผมหั่นแหละ
เอ้า แล่นนำเลย ถ่านติ
ถ่าน
โอ้โห ดอกบักใหญ่เลย
โอ้ งามอยู่เนาะ
บ่เฒ่าดอกจังซั่น
ดอกนี่ บักใหญ่
หน้าขาวนี่เฒ่าติ
โอ้ งามแน่เนาะ
งาม
เอา เก็บไปก็ได้ มันมีอยู่ดิ
หน้าขาว มันจะกดกด คือจะเห็นอยู่สิเด้อ เห็นบ่
โอ้ งามตัวนี้ ขึ้นไหมอันนี้
เฒ่าเบิดติ
เอา ได้ดอกหนึ่งดิ งามเลย
พวกเราก็ไปขี้ใหม่เอา แบบสอง สองอันสามอันจ้ะ
โอ้ อันนี้เอาบ่ได้แล้วพี่น้อง <laughs> ได้จุ่ม
ดอกนี้ก็เฒ่าแล้ว
เอ๊ะ
เฒ่าแล้วหั่นน่ะ แม่ก็เห็ดถ่านนี่แหละ เห็ดคอแดงบ่เห็นนะ พุ่นน่ะ เอาดิ พุ่นน่ะ งับไป ไป
โอ้ สองดอกใช่ไหม
ขนาดดอกดำเนี่ย
มันปวกกินแล้วบ่พี่น้องเอ้ย บาดนี้ โอ้ เฒ่าแล้ว
ว้าย
น้อยไปแล้ว ดอกบ่ได้นี่ โอ้ งามๆ เลยจ้ะ
เฒ่าติ เฒ่าแล้ว เอาก็เฒ่าเบิด
โอ้ เฒ่า เฒ่า เปื่อยแล้ว
แม่นบ่ เป็นหย่องเลยบัดน่ะ ทานหน่อย อ้าว
โอ้ ย่านเหยียบเลย
เอาดอกนี้ก่อน
เอาดิครับ กำลังงามเด้อล่ะ ท้องขาวๆ อยู่
มันนี่ติ
มันนี่เป็นจังได๋น้อยนะ เบิ่งกันเด้อพี่น้อง
ใส่ได้อยู่เด้อล่ะ ท้อง
ได้ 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 มันก็ขึ้นแหย่กันปนเนาะ ท้องขาวๆ อยู่ นั่น โอ้ งามว่ะ ไปดินออกก่อน
มันหมากเขา หมากดอกตุ้มๆ เอาป่าหน่อไม้ตัวพี่น้อง เอาหน่อไม้ไปต้ม
พุ้นน่ะ โอ้ หน่อบักใหญ่เลย
อันนี้เอิ้นหน่อไม้ฮวกแล้วจ้ะพี่น้อง หม่องนี้สิเป็นป่าหน่อไม้ฮวกเนาะ
ทางพุ้นกับป่าเห็ดเนี่ย
ก็อยู่กับป่าเห็ดเลยเนี่ย ป่าเห็ดก็อยู่นี่แหละพี่น้อง ก็ได้มาเนี่ยอยู่ เบิ่งนี่ ก้นลงได้บ่หน่อยเด้อน่ะ เก็บเห็ดก็เอาหน่อไม้ไปต้มพร้อม ตัดปลายออก
มันจะบ่หนัก
กำลังแตกตุปูติปีขึ้น
เนาะ
ฝนก็จะมี ต้มแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย
โอ้ พี่น้องมาพ้ออีกแล้วเพีย
โอ้
ยังงามเลยเพีย
หน่องามตัวน่ะ เขาบ่เห็นแต่
เขาบ่ได้อ้อมกอ ที่หน่อหนึ่งเพีย โอ้ ได้ดีขนาดเลย บวก
โบะนี่
พุ้นน่ะ
ปาด หน่อยาวเลย ฝั่งนี้อีก
สามหน่อได้มึงเนี่ย
โอ้โห
พุ้นน่ะ มื้อนี้ไปจังไดเนี่ย
แทงอีกก่อน ได้จะไปกันแล้ว
อันนี้ก็เอา มันมี เอาบ่ได้
ปาด เอา เอา จัดการเลยเถอะ
พุ้นล่ะ
แกงกะแซ่บพี่น้อง หน่อไม้ฮวก
อ่อนๆ เลย โอ้โห
ยังบ่ลิ้น
บ่ลิ้นเต็มเลยบาด
กำลังแตกเต็มพี่น้อง
ต้มแต่แกงแซ่บเนาะ
กระหน่ออ้วนๆ มันจังพอหนัก หน่อไม้ซางนะจ๊ะนะ อันนี้ขึ้นยาวแล้ว สำหรับเฮ็ดหน่อไม้ส้มนะจ๊ะ ผู้ลางคนก็มักแกงจั่งซี้มันก็อ่อนดี หน่อไม้ซางนะจ๊ะนะ ถ้าสิเอาไปเฮ็ดก็เอาหน่อส่ำจั่งซี้พี่น้อง โอ้ เจาะ หน่อกำลังงามๆ เลยจ้ะเนี่ย เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม พาแล้วเถาะ <laughs> กิ่งลงไปนี่ มีหม่องย่างพี่น้อง
ไม่ใช่นอนอ้วนนะ
โอ้ย
เดี๋ยวนอน อะไรนอนนอน
บ่ได้เอามีดน้อยได้มาจิ้มเอา บ่ได้เอามีดน้อยจิ้มเอา
งามเลย
อื้อหือ อ้วนอ้วนอ้วน โอ้ หน่อนี่งามแฮง อื้อหือ
ได้อย่างดีเลย
หนังโป๊ะเนาะพี่น้อง
พุ้นน่ะ
ป๊าด หน่อไม้ฮวกจั่งใด๋มาโพดโพเลยกัน หน่อไม้เลี้ยงพุ้น หน่อไม้เลี้ยงคักๆ โอ้
หลายหน่ออยู่ ว่าเอาสองหน่อนี่ก็พอแล้ว
ใส่หลายเลยเนาะ
หมดงาม พุ้นน่ะ
อื้อหือ ถืกฝนมื้ออื่นก็ยาว ถืกฝน
หลายหน่ออยู่ แค่สามหน่อก็พอ ว้า ต้นวางเนาะ สัตว์หมด
นี่นะ คนลงมันก็ยาว
นี่บ่
บ่ โอ้ หน่องามเถอะ
เนาะ
อันนั้นอ่อนขึ้น
มีอีกหน่อหนึ่งพี่น้อง สองหน่อบักใหญ่เลย
มาลดพี่น้อง กอดอกบักใหญ่เลย เพราะว่าเกดก็หาบหน่อไม้ไปลดก่อนเนาะ ขาเพิ่นแหม แดดมาสวยพี่น้อง มาหันดอกบาน วันนี้ โทษ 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 หาทาเด้
นี่ มาพอพอดี จุ่มหน่อยหนึ่ง
ให้เคลียร์ขนาดนั้นนะ
เคลียร์เบิดว่ะ
จุ่มงามๆ เลย
งามๆ เนาะ
โอ้ เอามาค่ำก็เกือบเต็มตาได้ละพี่น้อง
เนาะ
ได้ทั้งหน่อไม้หาบหนึ่งจ้ะ เห็นเห็ดถ่าน
พี่น้อง เห็นเห็ด เห็นเห็ดถ่าน งามบ่ โอ้ ใส่ได้ตัวน่ะ
งามเลยเนาะ
ก็สามดอก สามหรือสี่ สาม นี่ดอกนี่ใครอยู่
โอ้ ตูมงามแท้ล่ะ แต่ว่ามันมีหมู่เด้ เห็ดอันนี้ออกเป็นหมู่ดี ถ่านเลือดตัวนี้
หนึ่งถ่านน้อย หนึ่งถ่านเลือด โอ้
สิคม
หาเห็ดกอแดงพี่น้อง เพิ่นพ้อกอดำ
เอาเบิดละ
ท่านคือมันหยังเนาะ
ไม่ใช่ หากเห็ด
โอ้ งา
อันเด อันเด อันเด
ใช่ละ
เห็ดถ่าน
โอ้ <laughs> แม่นอีเดียว ว่ามัน ไอ้เห็ดมันทางคืน บ่แม่นพี่น้อง เป็นเห็ดอ่ะ
โอ้
หมานยามค่ำ
นี่ตัวนึง
ใส่
ดีนะบ่เหยียบเพิ่น
แล้ว โอ้ โอ้
ขวางซ้ายขวางขวา พออีกพี่เถอะ
พออีกสองพี่น้อง เปิดขึ้นนะ
โอ้ย งามเนาะ ดอกจุ่มซ้ำเด้อนะ
พุ่นน่ะ
ไปจังใส่มาจังใส่
จับ
ทางเลยบัดนี้
แม่น อยู่กับหาบหน่อไม้เอาโลด
โอ้ย เต็มตาอีหลีเลยเนาะ คันบ่ค่าหาหน่อไม้ เอาอันเถอะ
กอดำอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
จ้ะนี่ หาขาวที่เถาะ
แม่น งามๆ เลย
อยู่พี้ก็มีเด้
ไป
นี่ เอามา
โอ้ ดอกตูมจำตัวเนี่ย
ดอกตูม นี่อันหนึ่ง
สองพู้นแล้ว
นี่ ตัวที่
เดี๋ยว ดอกหนึ่งอยู่ไหนเดี๋ยว
อ๋อ
นั่นน่ะ
พู้นน่ะดอกหนึ่ง นั่นน่ะ เห็นใบตองเพิ่งๆ นี่
โอ้ นี่ดิ
โอ้ เจ้าของ
เคลียร์ขึ้น <laughs> บ่เห็น
โอ้ ดีนะบ่เหยียบ เหยียบอีก เอาละ
นั่นสองดอกตัวน่ะ อ้าว สาวขึ้นได้สองพี่น้องเลย หมานแล้ว หมานแล้ว
ใส่อีกเนาะ เดี๋ยว เลย
นี่จุ่มหนึ่งพี่น้อง โอ้ บักอย่างงามเลยกว่า
เพียอันหนึ่ง มองหันไปเพิ่งๆ น่ะ คิดว่าแม่นเด้อ โอ้ แม่นบ่
โอ้ พู้นน่ะ มีฮอดตัวน้อยอีกกว่า ได้เบิด
โอ้ยเนาะ <laughs> บัดสิมันพี่น้อง เฮ็ดจังใดก็มัน บัดสิบ่มันยังไป <laughs> มีไงบ่นี่ โอ้ย นี่คือตัวแป้ว ไม่มีอะไร อันนี้ของแท้กี่ตัว ปูนน่ะ ปูนน่ะ บ่แม่นพุ่นตัวนี้อีกเลย
ใช่ละ
ไป ที่ไหน โอ้ เห็นบ่น่ะ เห็นบ่น่ะอีกอะ เห็นบ่น่ะ
โอ้ นั่น หมานกัน ที่แห่งดอกงาม
ดอกงามเลยแหละ
บักไงเลย
แล้วก็ที่นี่อีก
โอ้
งามเนาะ
แม่น
เห็ดหน้าขาวเลย เด้อเถอะ
สียังแจ่มอยู่ ยังแดงอยู่
โอ้ย พี่น้อง เอาไปเอามาเต็มกะต่าแล้วบัดนะ เอาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง มาถึงช่วงท้ายของเฮาแล้วจ้ะมื้อนี้ ในการหาเห็ด
หมานคักพี่น้อง ต่าหนึ่งกับหาบหนึ่ง
<laughs> ที่แรกว่าสิเอาหน่อยๆ ว่าพี่น้อง เห็นมันหลายก็เอาหลาย หน่อไม้ก็ได้
พู้นน่ะ ขาวๆ ซะละพี่น้อง
<laughs> หน่ออ้วนๆ อวบๆ ซะละ แต่เห็ดก็ได้กะต่าหนึ่งพอดีพี่น้อง หน่อไม้ก็หาบหนึ่งจ้ะ หมานอยู่เนาะมื้อนี้ มาค่ำๆ ก็ได้จ้ะ จังใดก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเราจะได้พ้อกันในคลิปต่อไปเนาะจ้ะ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณเอฟซีใหม่ เอฟซีเก่า สำหรับคลิปนี้เฮาสองคนก็ลากลับบ้านละค่ะพี่น้อง
ค่ำแล้ว
<laughs> ให้พ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมีสุขภาพแข็งแรง ให้ร่ำให้รวยสุขุสุคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ